สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็พวกเรานะครับสองท่านนี้นะครับเป็นที่ปรึกษาการขายจากเบนซ์ราชครูนะครับ แล้วก็ผมนะครับชื่อนันนะครับผมแล้วก็
เนสเล่นะครับ
ใช่ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาไลฟ์สดนะครับ แล้วก็พาชมรถสวยๆ
ใช่ครับ
นะครับรวมไปถึงแคมเปญ
ทำไปดีๆ
แรงๆ
ใช่
นะครับผมโอ้โหแรงแน่นอนเลยนะฮะแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีออกบูธด้วยนะครับ
<laughs> อ่าใช่ครับ
ราคาในไลฟ์ว่าแรงแล้วในบูธก็แรงไม่แพ้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวไปดูรถกันก่อนนะครับคุณเนท
ใช่ ไปครับเชิญครับ
รุ่นแรกที่จะไปดูเป็นรุ่นอะไรครับ
เป็นรุ่น GLC 43 เลยครับคูเป
GLC
้
43 รถอันนี้เป็นรถเป็นเครื่องแบบเครื่องแรงเลยไหมครับ
ใช่ครับ เป็นเครื่องแรงเลยครับ อันนี้เอาใจคนที่ชอบสมรรถนะแล้วก็ความแรงเลยครับ
ใช่ครับ ก็คือรถประเภท GLC 43 นะครับ เป็นรถที่ บอกเลยว่าแรงมากนะครับก็คือสำหรับใครที่ใช้งาน
อ่าครับ
daily use แล้วต้องการความแรงเร่งแซง
ครับ อ่า
หรือบางทีอยากเอาไป drag ในสนามเนี่ย คันนี้ก็สามารถตอบโจทย์นั้นได้นะครับผม
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวรถนะครับ ตัวรถเนี่ยจะเป็น GLC 43 นะครับ จะเป็นรถ SUV สไตล์คูเป้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยมาพร้อมกับกระจังหน้า Radiator Grille นะครับ ดูดุสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับจะให้ไฟตัวท็อปมาเป็นแบบไฟ multi-beam ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างเดี๋ยวคุณเนทชี้ให้ตากล้องดูนิดนึงนะครับ
ด้านนี้เลยครับ
ครับ อันนี้จะเป็นตัวลายล้อแม็กนะครับ เป็นลายใหม่ล่าสุดนะครับ เพราะตัวนี้เนี่ย facelift มาแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีระบบต่างๆ มากมาย แต่ที่ผมชอบที่สุดเลยครับคุณเนท
ครับ
ฝาท้ายไฟฟ้าด้านหลังครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้คุณเนทเปิดให้ ผู้ชมทางบ้านดูแล้วกันนะครับ
ครับ
ว่าการเปิดฝาท้ายด้านหลังเนี่ยเปิดยังไงครับผม
โอ้ยคันนี้นะครับก็ได้เอกลักษณ์ตรงนี้เลยครับฝาท้ายไฟฟ้าเพียงแค่สัมผัสไปที่โลโก้เบนซ์ของเราได้เลยนะครับ
ใช่ครับ เปิดแบบหรูๆนะครับเอามือดันเข้าไปในตาโลโก้เบนซ์นะครับ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็จะเปิดขึ้นทันทีนะครับ
และยังได้ความเป็นอเนกประสงค์ด้วยนะครับ พื้นที่ด้านหลังใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยครับ
ใช่ครับ ก็วิธีการปิดฝาท้าย หล่อๆนะครับ กดทีเดียว ปิดเลยนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเสนอราคาอยู่ที่ 4,999,000 บาท
ใช่ครับ
นะครับ แต่บอกเลยว่า มีพิเศษนะครับผมราคานั้นเราไม่ขายนะครับ
ใช่
เราขายอีกราคาหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ขอแจ้งเป็น condition อื่นเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวราคายังไง inbox กันมานะครับ ทั้งผมและเน็ตพร้อมตอบตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้มีแคมเปญอะไรครับ
ใช่ครับสำหรับลูกค้าที่จองและรับรถภายในเดือนนะครับพบกับแคมเปญพิเศษเลยครับฟรีประกันภัยชั้น1 4 ปี และบัตรน้ำมัน 5,000 บาทนะครับหรือจะเลือกรับเป็นส่วนลดพิเศษก็ได้นะครับคุณลูกค้า
ใช่ครับแต่ขอติดไว้นิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงโทรหาพวกผม
ใช่ครับ
ก็ได้นะครับ เบอร์ผม 0889492670 นะครับผม
ครับและเน็ตเล่นะครับ 0992614429 ครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวให้เบอร์ที่บริษัทนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเขาจะกดผมนะครับ 026171212 นะครับเป็นเบอร์ของบริษัทโทรหาเซลล์ได้กดต่อ 2 แล้วก็ติดต่อฝ่ายขายหาได้ทุกท่านเลยนะครับที่นี่บริการเป็นอย่างดี
ใช่ ใช่ครับ
นะครับโอเครุ่นถัดไปนะครับจะเป็น
รุ่นไหนครับ
C220D Avantgarde นะครับโอ้โหตัวนี้บอกเลยว่าฮอตฮิต
ครับ
นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยฮอตฮอตนะครับ
ใช่ครับราคาดีมากๆเลยครับรถนี้ขายดีตลอดกาลเลยนะครับรุ่นนี้
ใช่ครับก็ quarter ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเราปล่อยรถประเภทนี้ไปเนี่ยนับ10 คันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวออปชันกันก่อนนะครับตัวนี้จะเป็น C220D Avantgarde นะครับเป็น C Class ตัวเริ่มต้นเครื่องยนต์ดีเซลมาพร้อมกับขนาด 2.0 ลิตรนะครับรีดแรงม้าได้สูงสุด
ใช่ครับ
194 แรงม้านะครับตัวนี้จะมาพร้อมกระจังหน้าแบบ double line นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันให้ด้วยนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับ เดี๋ยวผมกระเถิบตัวป้ายนิดนึง นะครับ
<laughs> เห็นไหมครับ
ตัวล้อแม็กนะครับก็จะมาพร้อมกับดีไซน์แบบนี้แล้วก็ให้ตัวยาง run flat มาด้วยเนาะคุณเนท
ใช่ครับคันนี้ได้ยางรันแฟตเลยนะครับ
ครับผมยาง run flat ก็จะช่วยเรื่องของ ลดอากาศ
ราขับขี่
ใช่สมมุติเหยียบตะปูเนี่ยเรายังสามารถขับไปต่อได้เพื่อหาที่พัก
ใช่ใช่ครับ
นะครับตัวนี้ก็จะให้ฝาท้ายไฟฟ้าด้านหลังมาด้วยนะครับ
เราเชิญด้านหลังเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็นฝาท้าย ไฟฟ้าด้านหลังนะครับผม
ด้านหลังก็มีที่เก็บสัมภาระได้พอสมควรเลยนะครับกระเป๋าใบใหญ่2ใบนี้ใส่สบายๆเลยครับ
ใช่ครับก็ลองมาแล้วนะครับผมก็ มีลูกค้านะครับถามว่าใส่ถุงก๊อฟได้ไหมนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมเคยลองกับลูกค้าท่านนั้นแล้วนะครับใส่ได้นะครับก็วางแนวขวางนะครับใส่ได้นะครับ
อืมเป็นไงบ้างครับ อืม
ลองมาแล้วครับถึงกล้า confirm นะครับเสร็จแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าก็กดปิดครั้งเดียวปิดได้เลยนะครับ
อ่ะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องแบบการไปตีกอล์ฟแล้ว
ชอบไปไดกอล์ฟ
ใช่
บอกเลยไม่ต้องพับเบาะนะครับลืมการพับเบาะไปเลยเพราะว่าที่เก็บสัมภาระด้านหลังใหญ่มาก
โอ้ คันนี้ตอบโจทย์อีกรุ่นเลยนะครับ
ใช่ครับตัวนี้ราคายังไงครับคุณเนท
ราคาอยู่ที่2,499,000 บาทนะครับ 2499ครับ
ใช่ครับโอ้ เบนซ์ที่ตั้งตัวเลขราคานี่สวยมากเลยนะครับ99 ตลอดนะฮะ
<laughs> ใช่แต่เราไม่ขายราคานั้นนะครับคุณนัน
ใช่ครับเราไม่ขายนะครับอันนั้นเป็นราคาตามป้ายนะครับเรามีแคมเปญยังไงบ้างครับ
<laughs> ครับคันนี้นะครับได้นะครับฟรีประกันภัยชั้น1 4 ปีนะครับแล้วก็บัตรน้ำมัน 5,000 บาทหรือจะเลือกรับนะครับเป็น MBSP แบบ Advance ถึง 5 ปีเลยนะครับ
โอ้เยอะมากนะครับ
ใช่ครับ
ก็ นี่ผมแอบมองโอ้บอกตามตรงว่าแอบมองสคริปต์นะครับคำนวณแล้วประกัน4ปีนี่ก็จะราวๆ
เป็นไงครับคุณนัน
300,000 นะครับบัตรน้ำมัน
อ๋อ ครับ
5,000 MBSP Advance อีกโอ้โหมูลค่าอีกหลายแสนอยู่
ใช่ ใช่ครับคุ้มค่ามากครับคันนี้ดูแลกันไปยาวๆ5
โอเค
ปีเลยครับ
ใช่ครับบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับเบนซ์นะครับรอบนี้แล้วก็แคมเปญที่ผมแจ้งมา วันนี้ในไลฟ์นี้นะครับเป็นแคมเปญเดียวกับ
ครับ
Motor Expo นะครับบอกเลยว่าไม่มีเต็มไปกว่านี้แล้วนะครับผม
อืม แอบกระซิบทุก
ก็
ผู้ชมทางไลน์ก่อนเนาะว่า
ได้ครับ
รถเรามีไม่เยอะ ต้องรีบตัดสินใจใช่ไหมครับคุณนัน
ใช่ครับโอ้ บีบแล้วเริ่มบีบลูกค้าแล้วนะครับแต่จริงๆครับรถมีไม่เยอะจริงๆนะครับ
<laughs> เรามีไม่เยอะนะคะแคมเปญดีๆอยาก
อย่าง ใช่ครับอย่างรุ่นบางรุ่นที่ผมเอามาไลฟ์วันนี้เนี่ยเหลือแค่ 1-2 คันเองยังไงก็รีบตัดสินใจหน่อยนะครับราคาเนี่ยได้แล้วเหลือแค่ว่าคุณจะมาเอาเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับผม
อืมใช่ครับ ใช่ครับ
โอเครุ่นต่อไปนะครับจะเป็น GLA 200 Progressive นะครับก็เดี๋ยวให้น้องเนทพานำไปนะครับ
เดี๋ยวเรามาดู GLA กันเลยนะครับ GLA ของเราจะมีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ จะเป็นรุ่น GLA 200 Progressive นะครับคันที่โชว์อยู่ทางด้านนี้เลยครับ
ก็อันนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับผม
ใช่ครับ
ก็จะให้การดีไซน์มา ถือว่าสปอร์ตอยู่นะตัวนี้เพราะว่าจะได้กระจังหน้าเป็นคล้ายๆกับ Diamond Grille นะครับแต่ว่าจะเป็นตัวเม็ดสีดำนะครับแล้วก็ให้ดีไซน์ความสวยมาสไตล์ SUV ไซส์ Compact Car นะครับซึ่ง
ใช่ครับ
ผมว่าสวยเลยนะใช่ครับสวยเลยสวยเลยสำหรับ
สวยเลยครับคันนี้
GLA รุ่นนี้ตัวใหม่นี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับขนาดเครื่องยนต์
ใส่
1.3 ลิตร
ใช่ครับ
มีเทอร์โบให้นะครับ0ถึง100เนี่ยราวๆประมาณ8วิซึ่งบอกเลยว่าเครื่อง
ใช่
1,300 เบนซ์ไม่ธรรมดานะครับ
ใช่ครับ เหลือเฟือแน่นอนครับคันนี้
ใช่ครับคุณเนทเคยลองขับคันนี้มาก่อนไหมครับ
เคยครับคันนี้
feeling ประมาณไหนครับผม
โอ้ยต้องบอกกันว่าหลายคนที่แบบมองว่าแบบเครื่อง1,300จะต้องอืดหรืออะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกท่านนะครับติดต่อเข้ามาลอง
ครับ
test ได้ดูครับแน่นอนว่า
โอ้โห เยี่ยมเลยฮะ
การขับขี่นะครับไม่มีอืดนะครับลูกค้าใช่ต้องมาลองด้วยตนเองนะครับ
ครับผม โอ้โหเยี่ยมเลยฮะอันนี้คือเป็นเซลล์ที่ดีนะครับผมก็คือคอย โยกหยอดตลอดนะฮะโอ้โหเยี่ยมเลยนะฮะโอเคตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นนะครับราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณเนท
ราคาอยู่ที่ 2,199,000 บาทครับ
ครับผมดาวเริ่มต้นเนี่ยเพียง
เพียงใช่ครับ
69,900 บาทโอ้ช็อกเลย รถเบนซ์ดาว
เป็นไงครับคุณนัน
69,900 นะครับ บอกเลยว่าโอ้โหเงินในบัญชีสั่นแล้วครับตอนนี้ 60,000
หลายท่านอยากรู้นะครับว่าผ่อนนะครับต่อเดือนเท่าไหร่ครับคุณนัน
ผ่อนต่อเดือนนะครับ 27,900 บาทเท่านั้นนะครับดาว 69,000 ผ่อน
อืม
27,900 เอารถไปเลยนะครับผม
ราคาดีมากๆเลยนะครับทุกคน
ใช่ครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเริ่มต้นนะครับต่อมาก็ในส่วนของตัวท็อปนะครับตัวท็อปจะดาวเท่าไหร่ครับคุณเนท
ตัวท็อปนะครับดาวอยู่เพียงแค่ 89,900 บาทนะครับ
ครับผมผ่อนยังไงครับผ่อนยังไง
และ ผ่อนต่อเดือนนะครับเพียงแค่ 30,300 บาทเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับแล้วก็ตัวท็อปเนี่ยราคาเต็มเท่าไหร่ครับคุณเนท
ตัวท็อปอยู่ที่ 2399 นะครับ 2,399,000 บาทนะครับ
ใช่ครับอันนี้คือดาวเริ่มต้นนะครับผ่อนเริ่มต้นนะครับส่วนลดแคมเปญประกันนะครับ inbox มาหลังไมค์เลยนะครับจัดให้เต็มๆแน่นๆนะครับผม
ใช่ ใช่ครับ ใคร
ก็เดี๋ยวฝากอีกนิดนึงนะครับพอดีแอดมินแจ้งมาเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวทางเบนซ์ราชครูครับจะมีการออกบูธ
ใช่ครับ
ที่ไหนครับคุณเนท
ที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับทุกท่านติดตามไปได้เลยนะครับพบกับแคมเปญพิเศษของเราอีกเนาะ
Motor Expo นะครับแคมเปญเดียวกับ
ใช่ครับ
Motor Expo แล้วก็เบนซ์ราชครูเนี่ยให้กับลูกค้าเพิ่มอีกด้วย
อืมแล้ววันที่เท่าไหร่ครับคุณนัน
นะครับผม วันที่ 16 ถึง 22 พฤศจิกายนนี้นะครับผม
อืม
ที่ หน้า Uniqlo นะครับผม
อ๋อชั้นไหนนะครับ
Uniqlo นี่ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นชั้น1นะครับผม
อ่าใช่ครับชั้นหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับ
ใช่ครับ บอกเลยว่า เซ็นทรัลเวสเกตของอร่อยเยอะนะครับ แล้วก็
<laughs>
ทานของอร่อยเสร็จแล้วก็มาชมรถต่อนะครับ รับรองว่าเคลิ้มแน่นอน
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
<laughs> โอเคนะครับผมรุ่นต่อไปที่จะพาไปชมนะครับ จะเป็นเจ้า V-Class นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมนะเดี๋ยวให้คุณเนทพาไปครับ
<laughs> เชิญเลยครับ คันนี้เลยครับ V-Class
ตัวนี้จะเป็นเจ้า V250D Business Plus นะครับผมก็ ใหญ่องโถงแล้วก็ยาวมากนะครับคันนี้
ใช่ครับคันนี้
ใช่ครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยบอกเลยว่ายาวมากนะครับสำหรับรถตู้ในบ้านเรานะตัวไซส์นี้จะยาวมากนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ก็เพียงพอนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 4,150,000 บาทนะครับผมแล้วก็แน่นอนแคมเปญ เยอะอีกแล้วนะครับ
แคมเปญดีเหมือนกันนะครับคันนี้
ใช่ครับถ้าคันไหนแคมเปญ ไม่สะดุดใจเราไม่เอามาในวันนี้นะครับบอกเลยราคาหรือว่าแคมเปญเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ใช่ครับ คันนี้นะครับแคมเปญนะครับพบกับแคมเปญพิเศษนะครับก็คือฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน1ปีนะครับแล้วก็รับบัตรน้ำมันไปเลยนะครับมูลค่า5,000 บาทเลยครับคันนี้
ครับผมโอ้โหจัดเต็มนะฮะ
จัดเต็มครับรุ่นนี้
รถรุ่นนี้ครับผมก็มีลูกค้าเบนซ์หลายท่านนะครับ มาชมเยอะนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูด้านในก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ
ใช่ครับเชิญเลยครับ
ก็มีลูกค้าหลายท่านมาชมนะครับแล้วก็บอกว่าด้านในเนี่ย มันยังไม่ค่อยสวยถูกใจสักเท่าไหร่นะครับก็คือเขาอยากได้สวยกว่านี้ที่ให้มาก็สวยอยู่แล้วแต่อยากได้สวยกว่านี้นะครับ
อ่านี่ครับ
เราก็ยังมีเหมือนกับว่าตัวอย่างแล้วกันเพราะว่ามีลูกค้าเบนซ์เนี่ยที่ขับ
อ่า
V-Class เนี่ย
อ่า
เขาเอารถ
อาจจะนึกภาพไม่ออกเนาะว่าข้างในจะต้องยังไงอ่าครับ
ใช่เขาแต่งยังไงนะครับเขาไปดีไซน์หรือว่า decorate รถของเขาเนี่ยยังไง
ครับ
นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมีรถเหมือนกับว่ารถที่ลูกค้า
อ๋อตัวอย่างใช่ไหมครับ
ออกรถลูกค้าออกไปแล้วนะครับแล้วก็มีการไปดีไซน์ด้านในเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะให้ดูว่าเขาดีไซน์เป็นแบบไหน
อ่า อ่า อืมแต่
นะครับเดี๋ยวพาไปชมกันดีกว่า
อ่าใช่ครับพาทุกท่านไปชมกันเลยเนาะ
ใช่ครับ ได้ครับเดี๋ยวให้คุณเนทพาไปเลยฮะ
อย่าลืมนะครับแคมเปญพิเศษนะครับรถมีไม่เยอะนะครับต้องรีบ เข้ามา test drive หรือว่าเข้ามาทดลองเนาะกับเราเนาะ
เนี่ยครับ นี่ครับเซลล์ที่เก่งต้องอย่างนี้นะครับผม
<laughs>
<laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวของรถลูกค้าที่รับรถไปแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการดีไซน์ภายใน เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็บอกเลยว่าหรูมากนะครับเก้าอี้เนี่ยจะเป็นแบบพรีเมียมไปเลยนะครับแล้วก็จะมีปรับเบาะไฟฟ้า นะครับแล้วก็มี
อืม
Memory Seat ให้ปรับเย็นปรับร้อนรวมไปถึงวางและชาร์จโทรศัพท์นะครับ
บอกแบบ VIP เลยนะครับคันนี้
สดๆครับสดๆครับผม
นี่ครับข้างในหรูหราเลยนะครับคันนี้
ก็ คือแค่เปิดประตูก็หล่อแล้วฮะแล้วก็เดินลงมาพร้อมกับเบาะสีครีมสวยๆโอ้โหสุดยอดครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็วันนี้น่าจะเต็มอิ่มกันแล้วนะครับเพราะว่าจัดให้หลากหลายรุ่นหลากหลายแคมเปญกันไปเลย
<laughs> อ่า ใช่ครับ
นะครับ ก็ อย่าลืมพวกเรานะครับจากเบนซ์ราชครูที่นี่เนี่ยมีรถหลากหลายรุ่นมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น G-Class นะครับหรือว่า Sprinter หรือ V-Class มีทุกรุ่นที่คุณอยากได้
ใช่ครับแล้วมีแทบทุกสีให้ลูกค้าได้ดูชมกันเลยเนาะครับ
นะครับ ใช่ครับ ถ้าสนใจนะครับเบอร์ผม 0889492670 นะครับผม
<laughs> ครับและเน็ตเล่นะครับ 0992614429 นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เบอร์บริษัทเรานะครับ 026171212 นะครับ สามารถโทรเข้ามาที่บริษัทได้เลยนะครับผม เดี๋ยวขอสรุปแคมเปญนิดนึงนะครับ GLC 43 เนี่ย
ครับ
วันนี้เราไลฟ์ไปมีแคมเปญฟรีประกันภัยชั้น 1 4 ปี บัตรน้ำมัน 5,000 บาท แล้วก็ส่วนลดจุดจุดจุด inbox มานะครับ
อ่า ใช่ครับ
คุณเนทครับ ต่อเลยฮะ
และ C Card นะครับ C260D นะครับ AV ฟรีประกันภัยชั้น 1 4 ปีนะครับ แล้วก็บัตรน้ำมัน 5,000 บาทนะครับ หรือเป็นเลือกรับ MBSP Advance นะครับ 5 ปีได้เลยครับ
ได้เลยครับ ส่วนรุ่นต่อไปจะเป็น V250D Business Plus นะครับ รุ่นนี้จะฟรีประกันภัยชั้น 1 แล้วก็บัตรน้ำมัน 5,000 บาท พร้อมกับส่วนลดจุดจุดจุดนะครับผม
อ่า <laughs> ครับ และพิเศษนะครับอีกรุ่นนะครับก็คือเป็นรุ่น GLA นะครับทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ GLA 200 Progressive นะครับดาวเริ่มต้นเพียง 69,900 บาทเท่านั้นนะครับหรือจะเลือก อีกรุ่นนะครับก็คือเป็นรุ่นท็อปอีกขึ้นมานะครับก็คือเป็น GLA 200 AMG นะครับดาวเพียง 89,900 บาทเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับ ดาวหลักหมื่นผ่อนหลักหมื่นนะครับ กับรถเบนซ์นะครับผม
ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็อย่าลืมนะครับ เราจะมีออกบูธที่เซ็นทรัลวิสเกตเวสเกตนะครับวันที่ 16 ถึง
เวสเกต ใช่ครับ
22 พฤศจิกายนนะครับ
ครับบริเวณชั้นหนึ่ง
หน้ายูนิโคลชั้น 1 นะครับ
ใช่ครับ
แคมเปญก็แรงแน่นอนนะครับผม
ใช่ครับอย่าลืมนะครับเราข้อเสนอเดียวกับงาน Motor Expo เลยนะครับเริ่มแล้วนะครับวันนี้ที่เบนซ์ราชครูเลยครับ
ได้เลยครับ จัดกันไปเต็มๆนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้พวกเรา2คนลาไปก่อนนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ